อัปเดตอาการสาวไอซ์ปรีชญาค่ะ หลังเจ้าตัวถูกหามส่ง ICU กลางดึก ด้านสาวไอซ์ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรกผ่านทางอินสตาแกรมค่ะ ฝั่งคุณแม่ออกมาเผยว่าตอนนี้ลูกสาวพ้นขีดอันตรายถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วค่ะ
กลายเป็นเรื่องราวที่ใครหลายคนสงสัยไม่น้อยค่ะ เมื่อนักแสดงสาวอย่างไอซ์ปรีชญาโพสต์ภาพจอดำและสตอรี่ยาสมุนไพรใบบัวบกแก้ช้ำในและแคปชั่นแก้ช้ำอีโมจิหัวใจนั่นเองค่ะ เท่านั้นยังไม่พอก็ยังมีแฟนๆแอบสังเกตเห็นด้วยว่าในอินสตาแกรมของสาวไอซ์เธอได้ unfollow แฟนหนุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำเอาใครหลายคนสงสัยหนักมากค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่หรือไม่ค่ะ จนล่าสุดค่ะมีข่าวออกมาเมื่อช่วงเย็นค่ะทำเอาหลายคนเนี่ยตกใจหนักมากแล้วก็เป็นห่วงดาราสาวไม่น้อยค่ะเพราะมีรายงานว่าสาวไอซ์ปรีชญาถูกพบหมดสติในห้องพักค่ะ และนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและต้องเข้า ICU นั่นเองค่ะ ซึ่งสาเหตุจากการวูบหมดสติในครั้งนี้ของสาวไอซ์ค่ะ น่าจะมาจากความเครียด สาเหตุเพราะหลายสาเหตุรุมเร้านั่นเองค่ะไล่มาตั้งแต่คดีไซยาไนด์ที่กรมโรงงานจะฟ้องร้อง จนเป็นเหตุให้งานต่างๆ ถูกยกเลิกและก็เลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดค่ะ จนกว่าจะเคลียร์คดีจบ ซึ่งส่งผลต่อรายได้และค่าใช้จ่ายแบบสะเทือนเต็มๆค่ะ ประกอบกับแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มสเตฟานค่ะ ก็มีปัญหากันอีกทำให้ภาวะซึมเศร้ากำเริบหนักค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ เอาแต่ร้องไห้ค่ะ จนเกิดอาการวูบหมดสติในที่สุดนั่นเองค่ะ ล่าสุดสาวไอซ์ปรีชญาค่ะ ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกหลังถูกหามส่ง ICU และดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะพ้นขีดอันตรายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามีการลงสตอรี่ค่ะ ชูสองนิ้วพร้อมข้อความบอกว่าไอซ์เราจะสู้ไปด้วยกันนะไอซ์ซึ่งต่อมาเลยค่ะ ล่าสุดจากสำนักข่าวนายเอนเตอร์เทนเปิดเผยข้อมูลจากคุณแม่บังออน คุณแม่ของสาวไอซ์ปรีชญาค่ะ บอกว่าตอนนี้สาวไอซ์เนี่ยอาการดีขึ้นมากๆแล้ว พ้นขีดอันตรายแล้ว ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วค่ะ และคุณหมอให้ออกจากห้อง ICU แล้วนั่นเองค่ะ
ยังไงก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับสาวไอซ์และก็ขอให้สาวไอซ์หายไวๆค่ะ แล้วก็ถ้ามีเรื่องราวหรือว่าอาการออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ